เหตุที่ต้องมาผัดข้าวผัดปลาเค็มนะคะ เพราะว่า ปลาทูเค็มปลาทูหอมเมื่อเช้าอะค่ะ มันอร่อยมากๆเลยค่ะ เติมข้าวแล้วเติมข้าวอีก อันนี้ก็ยังอยากอยู่อะค่ะ ตอนนี้ก็เลย มาเป็นเมนู ข้าวผัดนะคะ ก็เอาปลาทูเค็มนะคะ ที่มีอยู่แกะค่ะ แล้วก็เอาไข่ใส่นะคะ แล้วก็ข้าวค่ะ อันนี้มีความเค็มของปลาทูเค็มอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำอะไรนะคะ แค่ผัดนะคะ แล้วก็ เติมน้ำตาลทรายนะคะ ตัดสักนิดเดียวนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ การผัดข้าวผัดนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ เพียงแค่ ผัด ให้ข้าวนะคะดีดกระทะค่ะ กระทะนี่คลาสสิกมากเลยนะคะ เป็น10 ปีนะคะ ชอบใช้มาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราแค่เติม น้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ผัดจนข้าวดีดกระทะ เครื่องเคียงที่เราทำไว้นะคะ ก็มีหอมแดงนะคะพริกขี้หนูสวนนะคะมะนาว เทคนิคเวลาเราหั่นมะนาวแล้วนะคะ เราไม่อยากจะทิ้งนะคะ แล้วก็ชิ้นหนึ่งเราก็วางประดับจานเลยค่ะ ส่วนหอมแดงที่ซอยเนี่ย พอเราซอยเสร็จแล้วก็มะนาวที่เหลือค่ะ บีบไว้นะคะหอมแดงก็จะสด ดูน่ารับประทานแล้วมีรสเปรี้ยวเรียบร้อยนะคะ ส่วนพริกขี้หนูก็เหมือนกันค่ะ เราก็ทำเหมือนกันเลยนะคะหนึ่งลูกก็จะหมดพอดีนะคะ แล้วก็เวลาแขกมาเราก็บอกลูกค้าเรานะคะว่า หอมเรา กับพริกของเราเนี่ยบีบมะนาวแล้วเรียบร้อยคุณสามารถคลุกได้เลย ถ้าเกิดรสชาติไม่ได้เนี่ยนะคะ คุณค่อยบีบมะนาวเพิ่มค่ะ ก็จะประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่าหอมมันจะ เหมือนกับบางทีมันจะดูฉุนน้อยลง แล้วก็สีก็สดใสขึ้นด้วยค่ะ นี่ค่ะ เห็นข้าวที่ดีดไหมคะ อันนี้คือถูกต้องนะคะ เดี๋ยวมาลงจานดูกันเลยค่ะ